ตรงนี้แหละที่หลายคนไม่รู้ เมื่อเป็นผู้นำแล้วอ้าว downline คุณไปคุณไม่ไป เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องไปต้องจ่ายเงินเองทั้งหมด นี่เป็นบริษัทขายตรงของอเมริกาจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดคุณต้องจ่ายตังค์เอง ถามว่าจะรู้ได้ยังไงรู้ตอนที่คุณจ่ายตังค์นั่นแหละ นะครับ อ้าวไม่ไปเหรอ downline คุณไปนั่นแหละครับ นะและช่วงเอ่อช่วงที่เศรษฐกิจกำลังดีโอท็อปกำลังดังผมก็ต้องมาบริหารงานที่โรงงานต่อ ก็เลยหยุดต้องจำเป็นต้องหยุดขายตรงนั้นไป แล้วมาเจอขายตรงไทย นะ ผมหวังว่าจะลุยขายตรงไทยเนี่ย ให้ขยายไปทั่วโลก แต่คุณทราบไหม เมื่อเรารายได้เกินแสนทีไร ชักเริ่มไม่อยากจะจ่าย นี่คือปัญหาขายตรงไทยจะเกิดอย่างนี้เสมอเมื่อมีคนรายได้เยอะก็เริ่มไม่อยากจะจ่ายเริ่มปรับแผนเริ่มให้สินค้ามีปัญหา สุดท้ายก็ ปิด ระหว่างที่ผมกำลังเบื่อ เราน่าจะทำธุรกิจเครือข่ายที่ระยะยาว อยากทำที่ลูกเราสานต่อได้ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นใหม่ตลอด ช่วงนั้นผมกำลังเลือกเลยที่ไหนดี นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง นะผมโทรหาพี่คนหนึ่ง นะเอาอีกแล้วพี่คนนี้โดนอีกแล้วนะ ช่วงนั้นผมโทรหาเลยพี่นะกำลังคุยเล่นอยู่ไม่ได้เจอกันนานๆนะพี่พี่ทำอะไรอยู่พี่เขาตอบผมว่ายังไงทราบไหม อ๋อกำลังจะไปต่างประเทศ ผมว่าเออไปต่างประเทศไปกับใคร พี่เขาตอบผมว่าไปกับที่บ้าน คุณทราบไหมว่าเขากำลังไปสัมมนาต่างประเทศกับออริเฟลม ถ้าเขาบอกผมตั้งแต่แรกว่าไปกับออริเฟลมผมสมัครเดี๋ยวนั้นแล้ว เดี๋ยวเขาพลาดตรงที่ว่าบอกไปกับที่บ้านอ๋อกลับที่บ้านนึกว่าไปดูงานอะไรของเขาที่บ้าน นี่แหละเป็นจุด แล้วผมก็ไม่สนใจเขานะ จนธุรกิจขายตรงที่ผมทำอยู่ก่อนหน้านี้เริ่ม down นะครับบริษัทชักเริ่มอ๋อไม่อยากจะจ่ายยังไงปรับแผนอะไรก็แล้วแต่ ผมก็กำลังหาเลยว่าที่ไหนเหมาะกับเรา อย่างแรกบริษัทในไทยไม่เอา อันที่สองอินเทอร์เน็ตไม่ให้ใช้ไม่เอา นะครับสิ่งที่สามถ้าไม่มีประชุมนานาชาติไม่เอา ผมก็ไปดูแต่ละที่เสร็จแล้วก็มาที่ออริเฟลม นะ พอมาออริเฟลมเนี่ยผมเห็นรูปพี่ท่านเนี่ยแปะอยู่ข้างบอร์ด นะผมก็โทรไปพี่พี่บอกไปต่างประเทศพี่ไปกับออริเฟลมใช่ไหมเขาบอกรู้ได้ไง ก็ผมเห็นบอร์ดพี่แปะอยู่ตรงเนี้ย เท่านั้นแหละผมก็เริ่มสมัครออริเฟลม ผมเริ่มต้นเหมือนทุกคนครับ สามร้อยบาทเหมือนกัน ค่อยๆทำธุรกิจไปทีละ step step แต่ว่า ความฝันผมคืออยากเที่ยวรอบโลกตลอดชีวิต เรื่องเงินน่ะจากโรงงานผมได้ไหม ได้อยู่แล้ว ถูกไหมครับแต่ผมทำโรงงานมาเป็นสิบปีไม่เคยได้เที่ยวต่างประเทศเลย ที่ผมได้ไปต่างประเทศจากอะไรฮะ
ลงเฟซบุ๊กแล้ว
ขายตรงล้วนๆ ลุยทำปีนี้นะผมสมัครปี สองพันแปด นะครับลุยทำทั้งปีเลยแล้วได้ไปต่างประเทศปีหน้าคุ้มไหม ผมถึงกล้าบอกว่าเรื่องรายได้ทุกธุรกิจได้เงินหมดทุกที่ ถ้าคุณลุยทำจริงจัง เรื่องสินค้าทุกบริษัทบอกว่าสินค้าดีหมดทุกที่ถูกไหม แต่ที่มากกว่านั้นออริเฟลมมีคือคำว่า have fun คำว่า international และที่ผมกลับจากสวีเดนมาเนี่ย มากกว่านั้นคือเขาเน้นเรื่องเป็นมรดกแล้วครับ แม่เริ่มโอนธุรกิจให้ลูกแล้ว นี่คือเป็นนานาชาติของแท้และเป็นมรดกของแท้ ไม่ต้องกลัวบริษัทจะปิด เหมือนบริษัทอื่นๆนี่คือมรดกที่มอบให้ โอเคไหมแล้วหลายคนสงสัยแล้วฉันจะไปเนี่ยฉันอยากจะลุยปีนี้ไปปีหน้าอยากทำไหม นะผมมีเคล็ดลับ นะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่างแรกคุณต้องเป็น Senior Manager ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อน เร่งเป็น Senior Manager ให้เร็วที่สุด นะครับเรื่องแผนหรือเนี่ยคุณแนะนำหกคนหรืออะไรก็แล้วแต่หาวิธีที่ตัวเองถนัดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เร็วที่สุดถามว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้อะไรบ้างงานที่คุณได้คือ Director Seminar สามวันสองคืนโรงแรมหรูๆในไทยบัตรใบนี้มูลค่า สี่หมื่น หลายคนอาจจะไม่สนใจว่า บัตรแค่ในไทยแต่คุณรู้ไหมครับว่า แค่ผมอะสมัคร ออริเฟลม แล้วเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้างาน Director ครั้งแรกเนี่ย นะคืนนั้นไปล่องเรือสำราญ แล้ววันนั้นผมผมพักกับคุณมาร์ค นอนโรงแรมโรงแรมเดียวกัน ผมประทับใจอย่างหนึ่งคือตอนนั้นพักที่แชงกรีล่า เขาให้เซ็นอาหารเช้า นะครับอาหารเช้าสองท่านมื้อละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตกหัวละแปดร้อยกว่าคุ้มไหมครับ นี่แค่อาหารเช้าปรบมือให้ออริเฟลมนิดนึง นะครับยังรู้แล้วออริเฟลมจะปิดโรงแรมหรูๆไปเรื่อยๆนะให้คุณเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ใช่เหมือนธุรกิจเดิมๆอย่างขายตรงอื่นไปไงฮะไปจัดที่ไบเทคดูยิ่งใหญ่เสร็จแล้วต่างคนต่างกลับบ้าน มันไม่ใช่แต่ออริเฟลมจัดต้องค้างคืนครับ หลายคนถามว่าค้างคืนใครจ่ายค่านอน ออริเฟลมจ่ายอีกตบมือให้ออริเฟลมอีกครับ โอ้โห ทั้งค่าอาหารทั้งค่าที่พัก งานสัมมนาเราก็ไม่ต้องจ่ายอีก ขายตรงเก่าที่ผมทำอยู่ที่อเมริกาคุณทราบไหมถึงเวลาบอกอ้าวพักเที่ยงเดี๋ยวบ่ายโมงมาเจอกันผมไปเจอผู้นำกินข้าวกล่องอยู่ใต้ต้นไม้อะ นี่ขายตรงอเมริกานะแต่ออริเฟลมให้เรากินอย่างหรู มีงานอย่างดี นะครับ อ่าแล้วถ้าเราจะไปต่างประเทศครั้งแรกเราเป็นยี่สิบเอ็ดละ ถ้าเราจะไปต่างประเทศเราต้องสร้างทีมงานติดตัวเราแต่ละคนเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติว่าถ้าคุณมีหกคนเลย วางแผนเลยฉันมีหกคนเลยนะ ในเดือนนี้ คุณได้หกคะแนน เดือนหน้าหกคนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดอีก ก็ได้อีกหก เป็นเท่าไหร่แล้วครับ หกบวกหกเป็น เดือนหน้าอีกหกคนนี้ขึ้นยี่สิบเอ็ดอีก ก็ได้อีกหกอีก เป็น เมื่อไหร่ที่คุณมีคะแนนสิบแปดคะแนน คุณได้ต่างประเทศแน่นอนครับ โอ้โห ใช่ไหม คนใหม่สิบแปด นะครับ คนใหม่สิบแปด ทีนี้ถ้าเผื่อว่า คุณอยากได้บัตรเชิญ ไปคนเดียวเหงาไหม เหงาไหมฮะ เหงา เป็นผมผมเหงา อย่างผมเนี่ยต้องมีบัตรเชิญแน่นอนนะครับ ถ้าเราอยากได้บัตรเชิญ เราทำสามสิบหก point คุณได้บัตรเชิญอีกใบหนึ่ง ใบหนึ่งเนี่ย มูลค่าเท่าไหร่คุณทราบไหม ที่บริษัทยอมจ่าย สองแสนบาท งานหนึ่งงานที่บริษัทจัดต่อคนเนี่ย สองแสน ถ้าคุณได้บัตรสองใบกี่แสนครับ สี่แสน คุ้มไหมครับ นี่แหละผมถึงเลือกออริเฟลม เพราะเงินได้อยู่แล้ว เราได้ธุรกิจได้ท่องเที่ยวอีก นะ งานของคนถามว่าแล้วออริเฟลมเนี่ย เอ่อ ได้ไปจริงหรือเปล่า คุณดูปีสิครับ ปี สองศูนย์ศูนย์สี่ เจแปน ปี สองศูนย์ศูนย์ห้า ออสเตรเลีย ปี สองศูนย์ศูนย์หก ไชน่า ปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด สเปน ที่พี่เขาไปแล้วไม่ยอมบอกว่าไปกับออริเฟลมเนี่ย นะฮะ ปี สองศูนย์ศูนย์แปด กรีก ปี สองศูนย์ศูนย์เก้า อิตาลี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สวีเดน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ปีที่แล้ว ฝรั่งเศส และปีล่าสุดคือ สวีเดน แล้วที่มากกว่านั้นคือ เรารู้แปลนล่วงหน้าเลยว่าออริเฟลมจะจัดที่ไหนยังไงต่อไปเลยนะครับ นะดูนะ ผมไปต่างประเทศอ่ะ ต้องพกแฟนไปด้วยเสมอ คุณเข้าใจไหมว่าการเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย มันดีขนาดไหน แม่ยายอ่ะเขาดูดวงก่อนที่ผมจะแต่งงานอีกนะ ว่า ถ้าถ้าแฟนคนเนี้ยเลือกผมเนี่ย อายุสามสิบหก จะสบาย ผมไม่พูดถึงรวยนะ จะสบาย สบายไปถึงอะไรฮะ สบายของผมคือ ไปเราไปเที่ยวต่างประเทศตลอดชีวิตกันอ่ะ คุ้มไหม คุ้มนะ ตอนที่ผมอายุสามสิบหก ผมสมัครทำออริเฟลมอะ แล้วอย่างนี้ เอ่อ เราเนี่ยจะเติบโตขึ้นไปเรื่อย ผมเห็นไปเห็น โอ้โห อลังการ ช่วงที่ผมไป เอ่อ กรุงโรมอิตาลี คืนนั้นทามิล่ารับหนึ่งล้านเหรียญนะผมอยู่ในงานผมตื่นเต้นมากเลยไปยืนกลางปีกนะบนเวที โอ้โหอย่างเงี้ย นะแล้วก็ ไม่ได้แค่แค่นั้นนะอัศจรรย์ที่เขายืนเนี่ยมันลอยขึ้นอ่ะ เห็นฝรั่งน้ำตาตกกันมากับข้างล่างถ่ายรูปเห็นฝรั่งน้ำตาตกผมว่าคุ้มไหม สักวันผมคิดโอ้โหเนี่ยน่าเป็นเรานะบอกคนทุกคนร้องในห้องรณชัยไทยแลนด์รณชัยไทยแลนด์โอ้โห นี่คือความใฝ่ฝัน นะ แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคือการที่เราไปต่างประเทศอ่ะทุกประเทศมีแข่งขันกัน ว่าประเทศไหนเติบโตมากกว่ากันประเทศไหนได้รางวัลสูงมากกว่ากัน อินโดนีเซียขึ้นเขาก็ตบมือกันอินเดียขึ้นก็ตบมือกันแล้วประเทศไทยล่ะ ผมว่าคนไทยมีฝีมือเยอะ แต่ว่าคุณมองชายหาดนะ ก้อนหินเยอะไหม ออริเฟลมเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่วางอยู่บนชายหาด คนส่วนใหญ่จะมองเจอแต่กรวด เจอก้อนหินโอ้ยไปกรวดเม็ดนี้ไปกรวดเม็ดนั้นหยิบมาหยิบมาก็ไม่ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ออริเฟลมเป็นเพชรอยู่ที่ใครจะหยิบเพชรนั้นก่อนกันเท่านั้นเอง เราเริ่มสร้างธุรกิจให้เติบโตนะครับ ปีสองพันสิบสามปีหน้าคือ ดูไบ